ดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน เมื่อเราเข้าใจในวิถีจิตและปฏิจจสมุปบาทแล้ว ถ้าอารมณ์ที่มากระทบภวังคจิตนั้น แจ่มชัดมาก เช่น อติมหันตารมณ์ในปัญจทวารวิถี หลังจากเกิดชวนะจิตขึ้นมาเสวยอารมณ์หรือเวทนาขึ้นมาแล้ว เรียกว่าเป็นการเสวยวิบากกรรม โดยการเสวยวิบากกรรมนี้จะเริ่มตั้งแต่มีปัญจารมณ์ เช่น รูปารมณ์เป็นต้น มากระทบหรือเคาะประตูเรียกภวังคจิต จนกระแสภวังค์ขาดจึงยอมเปิดประตูปัญจทวาร โดยปัญจทวาราวัชนะจิต ซึ่งเป็นมโนธาตุและเป็นกิริยาจิต เปิดประตูรับอารมณ์เข้ามาในภวังคจิต หรือมโนธาตุนั้น แล้วทวิปัญจวิญญาณจิตสิบ ซึ่งเป็นวิบากจิต ดวงใดดวงหนึ่งจะรับรู้อารมณ์ที่มาตกกระทบ เช่น จักขุวิญญาณ รับรู้รูปารมณ์ผ่านทางจักขุทวาร จากนั้นสัมปติชนะจิตสอง ซึ่งเป็นมโนธาตุและวิบากจิต จะรับอารมณ์ต่อ โดยดวงใดดวงหนึ่ง ขึ้นกับว่าเป็นอารมณ์ที่ดีหรือไม่ดี แล้วตกทอดให้สันตีรณจิตสาม ทำการพิจารณาไต่สวนอารมณ์อีกที จากนั้นโวทัพพนจิต ซึ่งเป็นกิริยาจิต และเป็นมโนวิญญาณธาตุ จะทำการตัดสินอารมณ์ จึงเกิดชวนะจิตขึ้นมาเสวยอารมณ์ เจ็ดขณะจิต หรือเจ็ดจิตตุปาทะ การเสวยอารมณ์ก็คือเวทนาขันธ์นั่นเอง เมื่อมีอารมณ์หลงเหลืออยู่ ตถาลัมพนะจิตจึงเกิดขึ้นมา เพื่อหน่วงหรือเหนี่ยวรั้งอารมณ์นั้นไว้ อีกสองขณะจิต รวมทั้งหมดสิบเจ็ดขณะจิต จบรอบเสวยวิบากกรรม แล้วเข้าสู่ภวังค์ต่อไป อารมณ์ที่ตถาลัมพนะจิตเหนี่ยวรั้งเอาไว้นั้น เมื่อเกิดสัญญาเจตนาตัณหาขึ้นมา ก็จะนำเอาอารมณ์เหล่านั้นไปขึ้นวิถีจิต โดยมโนทวาราวัชนะจิต เข้าสู่มโนทวารวิถี ซึ่งรอบนี้จะเป็นรอบสร้างกรรม คือมโนกรรม และเสวยวิบากกรรมด้วย ในประวัติการโดยเกิดสัพพจิตตสาธารณเจตสิกอันได้แก่ผัสสะเวทนาสัญญาเจตนาเอกัคคตาชีวิตินทรีย์และมนสิการขึ้น มาปรุงแต่งหรือประกอบกับจิตทำให้เกิดผลในปัจจุบันห้า อันได้แก่วิญญาณนามรูปสลายตนะผัสสะและเวทนาขึ้น ถ้าหากว่าเกิดชวนจิตขึ้นมาเสวยอารมณ์หรือเวทนาขันธ์แล้วไม่จบ คือเกิดเจตนาตัณหาขึ้นมา ก็จะทำให้เกิดการสร้างกรรมต่อไปทั้งมโนกรรมวจีกรรมและกายกรรม เรียกว่าเหตุในปัจจุบันห้าอันได้แก่ตัณหาอุปทานภพอวิชชาและสังขารซึ่งจะให้ผลในอนาคตห้าต่อไป การหมุนวนหรือวนเวียนในปฏิจจสมุปบาทหรือสังสาระจึงเกิดขึ้นด้วยประการฉนี้ เมื่อเราสามารถเข้าใจในวิถีจิตชวนะจิตและปฏิจจสมุปบาทแล้วในขณะที่เราเสวยอารมณ์เสวยเวทนาจากวิบากกรรมที่ผ่านเข้ามาทางปัญจทวารวิถีแล้ว เราก็ต้องฝึกปล่อยวางอารมณ์เหล่านั้นลงไป เพราะว่าเป็นวิบากกรรมอย่างไรเสียก็หลีกเลี่ยงไปไม่ได้ เพราะเรามีกรรมเป็นของตนทำกรรมอันใดไว้ต้องเป็นผู้รับผลของกรรมนั้นด้วยการเจริญอภินหปัจจเวกห้าและอุเบกขาพรหมวิหารร่วมกัน นอกจากนี้ต้องหมั่นเจริญวิปัสสนาเพื่อทรงอารมณ์ไตรลักษณ์ไว้ เมื่อเกิดชวนะจิตขึ้นมาคราวใดก็ให้อยู่ในอารมณ์ไตรลักษณ์ เมื่อเกิดอนุโลยานขึ้นบ่อยๆจะทำให้เกิดมรรคจิตผลขจิตขึ้นมาเพื่อเป็นการตัดภพตัดชาติให้สั้นลง การสำรวมอินทรีย์กายวาจาใจ หรือสำรวมอายตนะหกไว้ไม่ให้แกว่งไปกระทบอารมณ์ใดๆโดยไม่จำเป็นให้มีสติอยู่กับกายเวทนาจิตธรรม หรือสติปัฏฐานสี่